ชมพูหยอดมาแล้วครับ ให้2แต้มเลยนะครับให้2แต้มนะครับครั้งละ2แต้ม กีฬา เป็นสีม่วงอยู่นะครับสีส้ม สีชมพูได้ สีส้มสีส้มยังอยู่ในบอลสีชมพูสีชมพูสีชมพู ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน เอาละครับดูหน่วยก้านแล้ว นักกีฬาทีมชาติแน่นอนครับ นะครับ เราไม่มาก และไม่สูงมากนะครับ ลดหย่อนกติกาลงเล็กน้อยนะครับ ไอ้ชา เรียบร้อย เมื่อสักครู่นะครับสีฟ้าว่าจะไม่เข้านะครับแต่ ขอบคุณ ผู้ปัดประตูของ สีม่วงนะครับส่งลูกฟุตบอล ลูกแชร์บอลเข้าตะกร้า มือยังแรงดีอยู่นะครับ มือชุดสีม่วงแรงยังดี สนุกสนานมากนะครับ ลูกอยู่ไหนวิ่งไปหา 3 4มองไม่เห็นตะกร้าแล้วครับมองไม่เห็นตะกร้าแล้ว เบิ้ลบอลครับ นะครับ หลงทาง เป็นยังไงไม่รู้ดูเอาเองก็แล้วกันครับ มั่นไหมครับมั่นไหมไม่มั่น ประตูข้า อายตะ อายา เบาๆครับเบาๆครับ เอาให้มีโปรนะครับ ท่านตะกร้า นะครับเอาลงเบาๆนะครับ กีฬาเริ่มไปครับกีฬาเริ่มไปกองเชียร์เชียร์ไปครับกองเชียร์เชียร์ไปสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้ามาแล้ว มาแรงเหลือเกิน อย่าให้ได้อย่าให้ได้ ที่ต่อไปก่อน ดึงเข้าไปดึงเข้าไป อ้าวสีแดงกับพักไปสีส้มกับพักมานะครับ ไม่เปลี่ยนแน่ ตอนนี้ โอ้ โอ้ โอ้เข้ากันเข้ากันเข้ากันเอามาเอามาเอามา เชือกก่อนนะครับ วางเชือกชักเขยอ เอากีฬาตัวจริงนะครับ โอ้ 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 โอ้โห มันคือขนาดไหนวะ สีชมพู นักกีฬาวางเชือกก่อนครับวางเชือกก่อนวางเชือกก่อนครับ เอาไปเอามาเอาไปเอามาโอ้โหโอ้โห อย่า นี่นะครับมีปัญหาแล้ว1-1นะครับ เปลี่ยนแดนนะครับไม่พักเลยนะครับเปลี่ยนแดน นี่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกหมานว่ะ นักกีฬาพร้อม กรรมการเซ สักครู่หนึ่งกรรมการยังไม่พร้อม หย่อนเชือกเลยครับหย่อนเชือกชมพูหย่อนเชือกชมพู ชมพูหย่อนเชือก เดี๋ยวครับ ฟังนักกีฬาพร้อม ระวัง ไป ไป เอาไป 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 อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวคนที่สองคนที่สามมีผู้ดูแลนักกีฬานะครับประคองนักกีฬาเผื่อ มีโอกาส ลื่นล้มนะครับ อนุญาตให้พื้นที่ แค่สี ชมพู ฝั่งม่วงฟ้า เที่ยวแรกเที่ยวแรก หลังที่สามครับ สีม่วงบอกว่าขอครั้งเดียว ก็ เกินพอสีม่วงบอกขอครั้งเดียวก็เกินพอ จับเชือก อย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึง ระวัง ไป สีม่วง
ดร.อมรรัตน์ พันงามประธานพิธีปิดการแข่งขันรับคำกล่าวรายงานสรุปผลการแข่งขันมอบถ้วยรางวัลให้โอวาทและกล่าวปิดการแข่งขันกีฬาบัณฑิตสัมพันธ์ครั้งที่ 5 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและพร้อมนี้ขอเรียนเชิญนายวานิช ชวีรักษ์นักศึกษาระดับปริญญาโท คณะบริหารทรัพยากรมนุษย์กล่าวสรุปรายงานผลการแข่งขันกีฬาบัณฑิตสัมพันธ์ครั้งที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2555 ครับ
ครับ เรียนท่านดร.อมรรัตน์ พันงามท่าน รองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย ข้าพเจ้าในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬาบัณฑิตสัมพันธ์ครั้งที่ 5 มีความรู้สึกยินดีที่ เป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาเป็นเกียรติ มาเป็นเกียรติในเป็นประธานในวันนี้ การแข่งขันกีฬาครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดี บัดนี้การแข่งขัน ได้เสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ข้าพเจ้าขออนุญาต เรียนรายงานผลการแข่งขัน และ เรียนเดินทางมอบรางวัล แก่นักกีฬาที่ชนะเลิศแต่ละประเภทดังนี้ กีฬาแชร์บอลหญิง ชนะเลิศได้แก่ ทีมสีชมพู
ขอเชิญตัวแทนสีชมพูครับ
เชิญด้านบนเลยนะครับ
เชิญรับถ้วยรางวัลด้านบนเลยนะครับตัวแทนสีชมพูครับ
สำหรับรองชนะเลิศได้แก่สีม่วงนะครับสีม่วงรองชนะเลิศนะครับ กีฬาแชร์บอลชาย ชนะเลิศได้แก่สีชมพูสีส้มขออนุญาต เป็นการเล่นมุกนะครับ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำนั่นคือรองชนะเลิศสีชมพูครับ ตัวแทนสีส้มครับ ชักเย่อรวมชายหญิงนะครับ ชนะเลิศได้แก่สีม่วงครับ และรองชนะเลิศได้แก่สีส้ม ขึ้นรับเลยครับ ตัวแทนสีม่วงครับ และกีฬาพื้นบ้าน วิ่งกระสอบ ชายหญิงชนะเลิศได้แก่สีส้มครับ
สีส้มมาแรงนะครับปีนี้สีส้ม
ได้เลยครับได้เลยครับ ได้เลยครับ และ รางวัลสุดท้าย สนุกสนานเฮฮา เลิศเชิดหญิงครับชองเชียร์พาเลทสีฟ้าครับ เลิศเชิดหญิงนะครับ
สีฟ้าได้ตื่นแล้วนะครับทีนี้ ตื่นแล้วนะครับสีฟ้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
นะคะทำให้เห็นภาพที่สวยงามนะคะพวกเราก็คงได้เห็นร่วมกันนะคะในขณะเดียวกันในการแข่งขันกีฬาเราก็มีความจริงจังจริงใจขึ้นอยู่กับ ยึดกฎกติกามารยาทนะคะก็เห็นความเคารพในกติกามารยาทซึ่งแสดงถึงการมีน้ำใจ เป็นนักกีฬาของทุกคนนะคะ ไม่มีแพ้ไม่มีชนะค่ะวันนี้เราชนะกันทุกคนนะคะก็ ขอบคุณ คณะกรรมการจัดงานนะคะซึ่งก็มาจากทุกสาขาวิชานะคะ ทุกวันวันนี้งานวันนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะเรานะคะแล้วเราก็ถ้าอยากเจอกันอีกปีหน้าก็มาเรียนอีก ปีหนึ่งค่ะ <laughs> ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะหน้าที่นี้รวมทั้งผู้ที่ติดภารกิจไม่ได้มานะคะจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะทั้งในหน้าที่การงานและการเรียนสุดท้ายนะคะภาคเรียนหน้าขอให้ได้สอบเข้าโครงกันทุกคนค่ะ นะคะมีสุขภาพนะพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย
นักกีฬาทั้งหมด
เราร่วมแรงกันครับ
เคารพธงชาติทั้งหมดตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยพร้อมกันครับ เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
ด้วยจะล่วงไทยรักสมา คีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงกี สละเลือดดูหยาดเป็นชาติทะเล เลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ครับในลำดับต่อไปนะครับขอให้นักกีฬาทุกคนนะครับจับมือกันเป็นวงกลมนะครับเราจะร้องเพลง
แล้วนะครับอีกหลายท่านก็จะยังเรียนต่อนะครับภูมิใจรัก
นะครับ
สมัครสมานร่วมมิตร จิตชื่นบานสาราเรื่องอยู่ทุกผู้ทุกนา อันความลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใดถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีต่อพระจอมสยามพร้อมพรึมดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วย บ่นายบ่จาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นักก็จากเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองลาก็ได้บอกจากกตเวทีคุณ พระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แลล้ำเลิศจากชูชาติเชิดศาสนา สยามรัฐจากวัฒนาปรากฏเกียรติเฟื่องกระเดื่องแดนดิน กลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แลล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจากวัฒนาปรากฏเกียรติคุ้มเพื่อกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แลล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจากวัฒนาปรากฏเกียรติเพื่อจะเดืองแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ใครที่จับมือเสร็จแล้วรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
สีส้มและสีฟ้า
จิตใจ ถ้า
สี
สงมีรวมใจภักดีจอม พร้อมพลึงดังมือเดียวยามอยากเย็นเจ้า เอามโนและศิลกา โนพระภูมิบาลบุญญาริเร เอกบรมจักริน พระสยามินพระโยธยิ่งยง เย็นศิลพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร บรรดา พระประสงค์ใด จงสถิตดัง หวังพระหฤทัย ดุจพระ ชัย ถวายความเคารพครับ ครับ ใช่ ใช่ จัดอะไรมาก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ